นี่ครับเรามาดูการตรวจเช็คนะครับอาการเครื่องสั่นของรถ Toyota Vios ครับรถคันนี้เคยเปลี่ยนคอยไปแล้วนะครับ2คอยนะครับ คอยสูบ4เปลี่ยนไปแล้ว สูบ2เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สูบ1กับสูบ3ครับตอนนี้อาการลูกค้าบอกว่าอาการมันสั่นครับ ถอดสูบ3ก่อนก็แล้วกันครับ มีอะไรปกติไหมครับไม่มีอะไรผิดปกติเลยยังอาการเหมือนเดิมครับ ไม่สั่นไม่อะไรครับนี่อาการแบบนี้คอยน่าจะเสียครับ สูบ1ครับ ลองถอดสูบ1นี่ครับสั่นครับ สั่นเห็นชัดเจนเลย นี่ครับรอบขึ้น แปลว่าอาการแบบนี้เช็คง่ายๆเลยครับคอยสูบ3เสียแน่นอน ก็เป็นแท็กติกอย่างหนึ่งนะครับในการตรวจเช็คอาการที่ สั่นไม่สั่นนะครับสำหรับรถยนต์เรานะครับตอนนี้ เราทำการเปลี่ยนนะครับคอยตัวใหม่นะครับ ลองเสียบดูครับ รอบขึ้นเลยครับ ถอดปลั๊กคอย เครื่องสั่นนะครับนี่คือหลังจากการเปลี่ยนมาแล้วครับคอยก็จะ ทำงานได้ครับ ครับก็ เป็นแนวทางครับให้ทุกๆคน ไปสามารถดูแลรถตัวเองได้ครับเล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องไปถึงมือช่างนะครับแต่ก็เวลาทำงานก็ให้ ระมัดระวังต้องดู ความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะครับ ก็ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ